พิทักษ์ความเป็นธรรม นามองค์เทพบดี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน 2565 ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น 110 ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเอกสาร ปรึกษาข้อกฎหมาย และยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน 23 ราย เป็นเงิน 213,138 บาทถ้วน โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 3 ราย เป็นเงิน 34,225 บาทถ้วน วันที่ 28 มีนาคม 2565 นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ วัดประยูรธรรมาราม ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายจรูญศักดิ์ สิงหเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธี วันที่ 28-29 มีนาคม 2565 นายภาคภูมิ ชูพิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของพนักงานตรวจแรงงาน ในการบังคับใช้กฎหมาย และให้ความคุ้มครองแก่กลุ่มแรงงานเปราะบาง ได้แก่เด็กผู้หญิงและแรงงานข้ามชาติ ณ โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน เขตรัชดา กรุงเทพมหานคร ในการนี้ นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 29 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางสาวนรีวรรณ เทพสุขดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ 3/2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม เวลา 13:30 น.นางสาววัชรี เสมคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปทุมธานี ณ ห้องประชุมบัวหลวงปทุมธานี ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายจรูญศักดิ์ สิงหเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม เวลา 15 นาฬิกา นายสุกิจ คำเมืองไหว นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคาร ดร.กร ท่านผู้หญิงนิรมล สุริยสัตย์ สำนักงานสวนอุตสาหกรรมบางกะดี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี
สารประโยชน์ส่วนรวม
โดยมีนายสมควรจันแดงประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน
น้อมนำหลักคิด ธรรมาภิบาลไทย
วันที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.
ภารกิจรับใช้ ด้านความปลอดภัย คุ้มครองแรงง
นางสาวนงลักษณ์วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
านสัม
เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดปทุมธานี ประจำเดือนมีนาคม 2565 ครั้งที่ 3/2565 ณ
ภาคีร่วมสืบสาน ด้วยปณิธานชาวกส
ห้องประชุมบัวหลวง ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
ร
โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร
ภาคีร่วมสืบสา
ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม
น ด้วยปณิธาน ชาว
เวลา 13:30 น.นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17 น.นางสาวรัชดาภรณ์ หมกทอง
พิทักษ์ความเป็นธรรม
นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวรุ่งชิวาบุญครอง
นามองค์ เทพ
ล่ามเพื่อการสื่อสาร ร่วมกับคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง สถานประกอบการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ออกตรวจสถานประกอบการเพื่อตรวจสอบและปราบปรามดำเนินคดีนายจ้าง สถานประกอบการ และแรงงานต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมายจำนวน 5 แห่ง
ศูนย์รวมใจ
เวลา 14:30 น.นางสาววัชรี
พวกเรา
เสมคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ
เทพบดีองค์
เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานี
แห่งรัฐบาล
ครั้งที่ 10/2565 ณ
กส
ห้องประชุม 1 ชั้น 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม
ขวานั้น
วันที่ 31 มีนาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ณ อาคารศาลารักษ์ปทุม ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธี เวลา 13 นาฬิกา นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดปทุมธานี ปี 2565 ณ ห้องประชุมราชสีห์บัวหลวง ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนางสาวกมลวรรณ อิ่มสุวรรณ แรงงานจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการประชุม และทางสสค.ปทุมธานียังมีการเติมตู้ปันสุขในทุกๆวัน โดยในตู้ประกอบด้วย หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ น้ำดื่ม และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้มาติดต่อราชการ ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดกันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน